ถ้าใครถ่ายไปแล้วเห็นอะไรแบบไม่ชอบความของตัวเอง
ต่อต่อต่อเลยครับ
ประธานใช่ไหม ไม่ อย่าได้ อย่าเสียงดัง รูปประโยคของมันคือประธานบวกด้วย verb to be บวกด้วย verb ing อย่างเช่น I was doing homework ตัวนี้ verb to be คำว่า past เนี่ย อ่าถ้าสมมติ I ใช่ไหม I you
วี เด
we they อันนี้คือสับสนว่าตัวไหนใช้ were หรือใช้ was ใช่ไหม he she it แล้วก็เอกพจน์ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นปัจจุบัน verb to be ก็คือ is อันนี้ปัจจุบัน verb to be ก็คือ ไม่สิ I เป็น am นี่เห็นไหม ถ้าเป็นอดีต were ตัวนี้จะ are ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น were
เออ
ส่วน is จะเปลี่ยนเป็น
was
เข้าใจไหม
หลัง
I I เปลี่ยนเป็น was เหมือนกัน นี่ I ก็
มันแตกต่างกันกันตรงปัจจุบันกับอดีต
อย่างเช่น ประโยค continuous present continuous ปัจจุบันใช่ไหม ถ้าเราจะบอกว่าฉันกำลังทำการบ้านคือ I am doing homework เห็นไหม พอเป็นอดีตปุ๊บ am เนี่ยเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็น was ก็คือ I was doing homework คือมันจะเปลี่ยนแค่
Was
verb to be ตรงนี้ ก็
ตรงนี้
อืม แล้วกริยาจะเติม ing เสมอตัวข้างหลังนี่ อันนี้คือรูปฟอร์มของมันนะ อันนี้นะ มีกรอบนี้ ก็คือ รูปประโยค
โอเคครับ
โอเคไหม เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
ฉันละ
get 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 อ่า โอเคโอเค
ไม่ต้องถ่าย ไม่สนุก
ไม่สนุกไม่ชอบ